อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจ ของเรา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการผู้ออกแบบชีวิตออนซูมครับชีวิตของเราจะเป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับว่าเราเป็นผู้ออกแบบชีวิตนะครับในวันนี้ดำเนินรายการโดยคุณสุชาดาระยะอินและผมรณกรอินคำชัยครับ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งในทุกๆสัปดาห์นะคะ เราจะได้มาร่วมกันเปิดบันทึกหน้าสำคัญของประวัติศาสตร์ชีวิต เรื่องราวการสร้างบารมีนะคะ ที่ชนิดที่เรียกได้ว่าทุ่มเอาชีวิตเป็นเดิมพันกับงานสำคัญที่แท้จริงของคนจริงกันค่ะ โดยจะมีวิทยากรมาจากหลากหลายวงการอาชีพนะคะ ซึ่งทุกท่านจะได้สัมผัสถึงเรื่องราวที่เป็นต้นบุญต้นแบบ และที่สำคัญก็จะเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ในการทำหน้าที่กัลยาณมิตรกันด้วย อย่างที่เราเน้นย้ำอยู่เสมอค่ะ เพราะคุณคือสถาปนิกผู้ออกแบบชีวิตตัวจริงค่ะ
ถูกต้องครับโดยเฉพาะในสัปดาห์นี้นะครับคุณผู้ชมเราจะได้มาติดตามเรื่องราวของยอดนักสร้างบารมีครับที่ท่านนั้นได้มีโอกาสศึกษาธรรมะแล้วก็มีความสุขจากการปฏิบัติธรรมนำพาไปสู่ความเปลี่ยนแปลงในชีวิตนั่นเองนะครับและที่สำคัญคือยังทำให้เข้าใจเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตมากยิ่งขึ้นได้ทราบว่าบุญนั้นอยู่เบื้องหลังความสุขความสำเร็จทุกประการเลยครับ พอมีความสุขจากการปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิแล้วนะครับก็ยังได้มีโอกาสแนะนำสมาธิให้กับคนรอบข้างแล้วก็เพื่อนชาวต่างชาติที่มีความสนใจในเรื่องของการนั่งสมาธิด้วยครับในช่วงนี้ท่านอยู่กับเราแล้วนะครับนั่นก็คือดร.วิชชุดา สถลนันท์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอแนะนำคุณผู้ชมอีกครั้งนะคะ ดร.วิชุดา สถลนันท์ ผู้ทรงคุณวุฒิคณะบูรณาการการแพทย์ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต และโค้ชสอนธุรกิจออนไลน์ สถาบันดิไอคอน หรือว่าพี่ดร.น้อยนั่นเองค่ะ
ครับผม
ค่ะ
สำหรับในการดำเนินรายการรณกรขออนุญาตเรียกว่าพี่ดร.น้อยแล้วกันนะครับผม
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับพี่ดร.น้อยครับคำถามแรกคือในชีวิตของพี่ดร.น้อยนะครับตั้งแต่วัยเยาว์เลยครับมีความรักความผูกพันอย่างไรกับพระพุทธศาสนาบ้างไหมครับผม
โอ้ถ้าถามตั้งแต่ตอนเด็กอะนะคะพี่น้อยโชคดีนะคะที่มีคุณแม่ท่านไปวัดนะคะท่านไปวัดแต่ก่อนท่านไปวัดมหาธาตุค่ะ
อืมสาธุ
นะคะก็พี่น้อยก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนไกลเหลือเกินคุณแม่ท่าน ถ้าคุณพ่อไม่ไปส่งท่านจะขึ้นรถเมล์ไปพี่น้อยรู้แต่ว่าท่านอะแพ็คปิ่นโตไปของไปถวายและท่านก็วันพระท่านจะไปนะคะดังนั้นน่ะพี่น้อยผูกพันนะคะกับเรื่องของพระศาสนาและโชคดีค่ะที่ตอนช่วงมศ.1อะค่ะได้อยู่โรงเรียนวัดค่ะเพราะว่าสอบเข้าโรงเรียนสตรีวิทย์ไม่ได้นะคะเพราะว่าประมาทนะคะคะแนนสูงแล้วไม่ได้ดู
อืม
ก็ต้องสอบรอบสองซึ่งรุ่นน้องคงจะไม่ทันการสอบรอบสองนะคะ
อืม
รอบสองตอนนั้นนะคะคะแนนนะคะก็เราต้องเรียนให้ได้มศหนึ่งที่ไหนที่หนึ่งนะคะก็เลยไปเข้าโรงเรียนชื่อวัดสังเวชนะอยู่ที่ บางลำพู
ครับ
อืม
โชคดีเหลือเกินค่ะที่ได้ไปใกล้ชิดเพราะเห็นว่าตอนนั้นยังมีวิชาหน้าที่พลเมืองและวิชาศีลธรรมและในวิชาศีลธรรมอะค่ะพระอาจารย์ของวัดสังเวชนะคะท่านมาสอน
อืม
พระอาจารย์ซึ่งแต่ก่อนเราคิดว่าพระเนี่ยอยู่ไกลตัวเราอะค่ะ
อืม ครับ
แต่ตอนนั้นค่ะพี่อายุ13 14พี่ได้เห็นพระอาจารย์มาสอนเรื่องศีลธรรมเองโชคดีมากค่ะ
อืมก็เลยผูกพันมาตั้งแต่ยังเยาว์วัย
ผูกพัน
อืมแล้วตอนนั้นมีความเข้าใจในพระพุทธศาสนาในระดับประมาณไหนคะพี่ดรน้อย
ใช่ค่ะ โชคดีอะค่ะท่านมาสอนเรื่องศีล
อืม
สมัยก่อนนะคะก็เราก็ตกปลานะเล่นตัวนู่นตัวนี่นะจะมีแบบทำลายชีวิตสัตว์บ้างค่ะตอนเล็กๆอะแต่พอเรียนศีลธรรมไปแล้วอะค่ะมันจะมีศีลที่ชัดเจนมากๆที่พระอาจารย์ท่านเน้น
อืม
และความงามของพระอาจารย์ท่านเองเช่นเวลาที่ท่านสอนเกินเวลาท่านจะไม่ได้ฉันเป็นต้นเราก็จะระวังอะอ๋อพระท่านจะฉันเกินเวลาไม่ได้นะเวลาที่เราเรียนกับท่านเนี่ยค่ะอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ติดอยู่ในหัวของพี่เลยนะซึ่งเป็นความรู้สึกว่าโชคดีอะค่ะที่ได้เห็นเรียกว่าวัดปฏิบัติของพระสงฆ์ตั้งแต่เรายังเรียนหนังสือเลยจนกระทั่งมาเรียนโรงเรียนเตรียมอุดมอันนี้ก็จะห่างออกไปนะคะเรียนโรงเรียนคณะอักษรศาสตร์จุฬาห่างออกไปละแต่โชคดีที่ช่วงเวลานั้นน่ะที่ว่าถ้าศีลธรรมกลับมาบ้านวัดโรงเรียนยังอยู่ใกล้ชิดแบบนี้ในสมัยโบราณพี่เรียกว่าโบราณแล้วนะคะเพราะว่า50
อ๋อ
ปีแล้วนะคะ ก็จะทำให้พี่เชื่อว่าสังคมจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะคะอยากให้เอาเรื่องเดิมๆกลับมาในสังคมของการเรียนมากๆเลย
อื
อื
ค่ะ
ม
หลักสูตรหน้าที่พลเมืองเนาะรณกรไม่ทันได้เรียนวิชานี้
ใช่แต่อย่างของสุชาดายังเคยมีเรียนนะเรียนวิชาพระพุทธศาสนาก็จะมีพระอาจารย์มาสอนแบบนี้แหละค่ะก็เลยทำให้เราได้รู้จักกับเนี่ยแหละพระอาจารย์เพราะปกติแล้วถ้าเด็กวัยรุ่นเนี่ยนะคะก็จะไม่ค่อยกล้าไปหาพระเนาะเพราะเรารู้สึกว่าโอ้โหท่านเนี่ยอย่างนี้เลยนะคะเราตัวแค่นี้เองแล้วก็ไม่ค่อยจะรู้จักโอ้โหขนบธรรมเนียมกลัวไม่เหมาะสมนี่
อืม ครับ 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 ใช่ครับ
นะคะพี่ดรน้อยบอกแล้วว่านี่ถ้าเรามีแบบนี้เนี่ยสังคมจะมีความสุขมากขึ้น
ครับ ถูกต้องครับพี่ดรน้อยครับนั้นคำถามต่อมาคือแล้วในตอนวัยเยาว์เนี่ยพี่ดรน้อยเคยมีเป้าหมายว่าคนเรานั้นเกิดมาทำไมอะไรเป็นเป้าหมายชีวิตไหมครับหรือว่าได้รู้จักเส้นทางการสร้างบารมีที่วัดพระธรรมกายได้อย่างไรอะครับ
จริง คืออันนี้ต้องบอกว่าแบบเรียกว่าไม่รู้เรื่องเลยค่ะคือไม่รู้เรื่องเหล่านี้เลยเพราะว่ามาเรียนอักษรศาสตร์จุฬานะคะแล้วก็เป็นแอร์โฮสเตสตั้งแต่ปีแรกที่จบแล้วก็บินไปเมืองนอกตลอดเวลาเลย
อืม ครับ
นะคะ5-6 ปีนั้น ไม่รู้เรื่องค่ะรู้แต่เรื่องช้อปปิ้ง <laughs> เรื่องมีความสุขอะไร
อืม
ของมนุษย์ที่เขาจะมีความสุขกันในการใช้เงินการไปเห็นประเทศต่างๆสวยงามอะไรเนี่ยค่ะ รู้แค่นั้นเลยนะคะแต่ว่าเมื่อได้แต่งงานกับสามีท่านตอนนั้นท่านยังเป็นสามีก็ยังเป็นนักบินที่สองนะคะ
ครับ
แล้ว คนใดคนหนึ่งก็ต้องเลี้ยงลูกซึ่ง พี่น้อยก็ยินดีเลยเลี้ยงลูกนะคะก็ลงมาทำงานข้างล่างที่เป็นระดับของผู้จัดการนะคะแล้วก็ได้เลี้ยงลูกด้วยตัวเองนะคะซึ่งในเวลานั้นสามีก็บินนะคะแล้วเราก็ได้ใส่บาตรที่บ้านอย่างน้อยๆก็มีพระมาที่บ้านแล้วก็ได้ยินชื่อเสียงของวัดธรรมกายเห็นจากโปสเตอร์ค่ะยังประทับใจเลยตอนนั้นโปสเตอร์นะคะเป็นพระที่บวชนะคะ น่าจะเป็นรุ่นแรกแรกรุ่นเลย นะคะซึ่งตอนนั้นปีประมาณ 2528 นะคะ
อืม
27 นะคะแล้วพี่อยากเห็นวัดนี้มาก ก็ไปกับสามีค่ะไปที่คลองหลวงขับรถไปแต่ไม่ถึงค่ะหาไม่เจอ
ครับ
อ๋อ
นะคะ หาไม่เจอและในที่สุดเมื่ออยู่ที่บริษัทนะคะพี่แดงวิรงรองจันทร์วินิตนะคะพี่ปิ๋มนะคะไม่ทราบชื่อจริงท่านต้องขออภัยนะคะ
ครับ
ท่านน่ารักมากค่ะพี่นินะคะ ท่านก็เป็นผู้ใหญ่เป็นซีเนียร์ค่ะนะคะ รวมทั้งหลวงพี่ที่ในขณะนี้ดูแลหอฉันนะคะ ค่ะ ลืมชื่อทางโลกท่านไปแล้วนะคะ
อืม
ท่านอยู่ฝ่ายโภชนาการ
อ๋อครับ
ก็มีการพาค่ะ นึกชื่อออกไหมคะ
หลวงอาประมวลหรือเปล่าครับขออภัย
ใช่ค่ะใช่ค่ะอันนั้น
อ๋อสาธุ
แต่ก่อนก็เป็น เรียกว่าทำงานกับท่านนะคะทำงานด้วยกันแล้วก็เราก็ไปวัดด้วยกันนะตอนนั้นท่านอยู่
ครับ
พระอาจารย์ประมวลตอนนั้นท่านอยู่ catering
ครับ
นะอยู่ catering คืออยู่ที่ตอนนั้นยังอยู่ดอนเมืองนะคะแล้วพี่แดงรงรองอะค่ะท่านก็จัดร
อืม
ถไปกันให้ขับไปจากการบินไทยอะค่ะก็ไปกันตอนนั้นรถไม่ติดนะคะออกจากบริษัทอะ 11:15 นะคะมาที่ศาลาดุสิตตอนนั้นคุณยายท่านยังอยู่เป็นขวัญกำลังใจนะคะ
อืมสาธุ
มากับคุณอารีพันธ์ก็ได้เห็นความงามอะค่ะแล้วก็ได้เห็นวัด
ครับ
อืม
นะคะได้เห็นการถวาย พระสงฆ์ได้ฉันแบบประณีตบรรจง โหยประทับใจที่สุดเลยค่ะนะคะ ไม่เคยเห็นนะคะ
อืม
แล้วก็ปลื้มแล้วก็หลังจากนั้นไม่ได้ไปที่อื่นอีกเลยนะคะ
อืม
อืม
ไปที่วัดอย่างเดียวเลยทีนี้ค่ะค่ะ
อืมค่ะทีนี้โอ้โฮต้องบอกว่าได้เข้าวัดเพราะว่ามีกัลยาณมิตรจริงๆเลยเนาะเพราะว่าตอนแรกขับรถมาอุตส่าห์มาถึงคลองหลวงแล้วแต่ก็ยังไม่ถึงแต่เพราะได้เข้าวัดเพราะว่ามีกัลยาณมิตรทีนี้ค่ะสิ่งที่พี่ดรน้อยบอกว่าประทับใจคือได้มีโอกาสมาเห็นบรรยากาศอยากให้พี่ดรน้อยได้เล่าบรรยากาศในครั้งเก่าๆให้พวกเราได้ฟังหน่อยว่าบรรยากาศที่เวลาพี่
อืม
ใช่
ดรน้อยเจอคุณยายหรือว่าเจอหลวงพ่อทั้งสองเนี่ยนะคะหรือว่าเจอสาธุชนที่มีโอกาสมาสั่งสมบุญเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างคะพี่ดรน้อย
ค่ะ โอ้โหบรรยากาศตอนนั้นนะคะจากที่เราเห็นนกยูงเดินความสงบแล้วพระสงฆ์อะค่ะพระของวัดพระธรรมกายเรียบร้อยสุภาพนะคะแล้วก็พูดกับเราแบบมีเมตตาจิตอะโยมทานข้าวหรือยังโยมกลับไปกี่โมงนะคะ และที่สำคัญพี่น้อยลืมกระเป๋าตังวางไว้แล้วพี่น้อยก็บอกพวกพี่ๆว่าลืมกระเป๋าตังวางไว้แล้วพวกพี่ๆเขามั่นใจนะจำได้ว่าเป็นพี่นิที่พูดนะคะพี่นิพูดว่า
อืม
น้องน้อยก็กลับไปเอาที่เดิมนั่นแหละคงยังอยู่เหรอพี่มันชั่วโมงนึงแล้วเนี่ย
อืม
กลับไปเอาก็ยังอยู่ที่เดิมซึ่งถ้าพี่ไปลืมไว้ที่อื่นพี่มั่นใจว่ามันไม่อยู่แล้วอ่ะอันนั้นมันยังพี่ยัง
อืม
เป็นทริปแรกๆนะคะยังจำอยู่ในใจเลยนะคะประทับใจจริงๆค่ะแล้วภาพคุณยายอะค่ะที่ท่านมาแล้วท่านก็ รอยยิ้มของท่านนะคะท่านจะยิ้ม ท่านจะทักทายทุกคนทานข้าวหรือยังไปทานข้าวยายนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พี่ก็งงข้าวยายคือข้าวอันไหน
<chuckles>
อื
แล้วเขาก็บอกเนี่ยทั้งหมดเนี่ยในวัดเนี่ยข้าวยายหมดต้องลองทาน
ม
ทานกันค่ะนะคะอันความประทับใจอันนี้ค่ะมัน เหนือคำบรรยายนะ แล้วย้อนกลับไปอะค่ะ37 ปีแล้วอะแต่ว่าพี่ยังจำไม่รู้ลืมยังจำวันแรกและวันต่อๆมาได้ส่วนช่วงหลังๆมาก็ไปกับครอบครัวนะคะซึ่งตอนนั้นน่ะมีเทศกาลหล่อทองหลวงปู่วัดปากน้ำองค์แรกนะ
ครับ
อืม
พี่ก็ถวายทุกอาทิตย์นะคะก็เกินเอ็มเลยนะคะ
อืม
อืม
จำได้พี่กับสามีแต่งตัว
สาธุสาธุ
สาธุแต่งตัวกันทุกวันอาทิตย์
อืม
ไม่มีเป้าหมายแต่งตัวชุดขาวเสร็จถามมีทองหรือยังยังไม่มีเดี๋ยวไปหาเอา ก็ทั้งบอกบุญนะคะทั้ง
โอ้
ของทองในตัวเนี่ยหมดเลยนะคะแล้วก็นำมาถวายกับ หลวงพ่อธรรมะคุณครูไม่ใหญ่ที่ศาลาดุสิตซึ่งคนแน่นมากไม่เป็นระบบระเบียบ ก็มีความสุขมากค่ะถวายไปถวายมาก็เกินเลยค่ะ
อืมสาธุ
เกินเอ็มไปเลยนะคะสำหรับองค์นั้น
สาธุอนุโมทนาบุญครับ
อืม
โอ้ฟังแล้วปลื้มใจเลย
ปลื้มมาก
โอ้
เนาะ
ทีนี้ต้องอยากถามว่าในระดับของพี่ดรน้อยเนี่ยเป็นถึงด็อกเตอร์แล้วก็มีหน้าที่
ค่ะ
อืม
การงานที่ค่อนข้างที่จะดีเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ
ผู้มีปัญญาเนาะ
อืม
ทีนี้ต้องถามว่าผู้มีปัญญาเนี่ยนะคะเวลาเขาจะพิจารณาถึงในสิ่งที่เอ๊ะควรเชื่อหรือไม่ควรเชื่อหรือว่าคำสอนต่างๆที่คิดว่าคำสอนเนี้ยที่วัดพระธรรมกายสอนแล้วมีประโยชน์เรารู้สึกว่าน่าจะนำปรับไปใช้หรือว่าพี่ดรน้อยได้นำไปใช้แล้วมันเกิดผลที่ดีกับชีวิตของพี่แล้วก็ครอบครัวมีเรื่องไหนที่พอจะจำได้ไหมคะ
พี่น้อยต้องกราบขอบพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโวนะคะเพราะว่าท่านเมตตาให้ทีมการบินไทยหลายๆคนรวมทั้งพี่น้อยด้วยเนี่ยได้เข้ามาเป็นผู้ที่ edit งานให้ท่านนะคะในช่วงแรกท่านให้อ่านและท่านให้เขียนแล้วก็ไปนั่งทำที่บ้าน
อืม
มีความรู้อะไรขึ้นมาเยอะมากจากที่ไม่รู้อะนะคะแล้วก็มันเป็นความรู้ที่ประทับใจจริงๆค่ะนะคะแล้วก็ทำให้เรารู้ว่าโอ้เราไม่รู้อะไรเยอะมากอะนะคะมงคล38ประการที่หลวงพ่อท่านเทศเอาไว้ในยุคนั้นเมื่อ30กว่าปีค่ะพี่ก็ช่วย edit ด้วยทำให้เกิดความรู้เลยว่ามงคลชีวิตมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงมันไม่ใช่อยู่ที่วิชาความรู้ไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่งหน้าที่การงานมันอยู่ที่ศีลธรรมของเรา
อืม
นะคะและมันอยู่ที่การปรับปรุงพัฒนาตัวเราและที่สำคัญนะคะหลวงพ่อทั้งสองท่านเน้นมากๆคือเรื่องครอบครัวนะคะคือเราต้องอ่อนโยนกับครอบครัวนะคะ นะคะคือเราดีกับครอบครัวแล้วหรือยังเพราะครอบครัวดีกับเรานะคะคือตรงนี้พี่โอ้โหพี่ผ่านทุกเรื่องมาได้เพราะเรียกว่า ในสถานการณ์แต่ก่อนนะคะซึ่งสามีก็บินนะรูปหล่อด้วยเนาะแล้วพี่น้อยก็เลี้ยงลูกนะแต่ผ่านมาได้เลยอย่างสวยงามเลยค่ะเพราะว่าคำสอนที่บอกว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันเรามีคำให้อภัยมีมัทุรสวาจามีปิยวาจาสิ่งที่พี่ได้กับตัวพี่เชื่อว่าผู้หญิงทุกคนและผู้ชายทุกคนที่เป็น เรียกว่าเป็นคนในครอบครัวนะคะจะเป็นสามีภรรยาเนี่ยในครอบครัวเล็กๆที่จะเติบโตเป็นสังคมอ่ะสำคัญที่สุดคือเราต้องดูตัวเราอะค่ะว่าเราดีพอแล้วหรือยังพี่น้อยปรับปรุงอะไรหลายๆอย่างอย่างยิ่งบางครั้งเราทำอะไรไม่เหมาะสมในครอบครัวพอไปถึงหลวงพ่อทัตตะท่านทักเลยนะคะ
อืม
อืม
นี่ไปทำอะไรมาสงสัยหน้าจะหมองเนาะ
อืม
<laughs> แล้ว พี่ก็แบบพี่บอกโอ้ขออภัยกับหลวงพ่อขี้โมโหไปหน่อย
อืม
พ่อบอกไม่ได้
อืม
อ่ะไม่ได้ยังอยู่กับเขาอีกไหมเนี่ยแบบอยู่เจ้าค่ะอ่ะถ้ายังอยู่กลับไปพูดดีๆ
อืม
โอ้โหพี่น้อยจำเลย แล้วก็คำนี้ทำให้ครอบครัวของเราขณะนี้สามีพี่น้อยก็72นะคะเกษียณอายุแล้วเป็นกัปตันแล้วพี่น้อยก็อยู่ด้วยกัน เราเรียกว่าอะไรฮะเราอยู่ด้วยกันแบบ เอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันนะซึ่งพี่น้อยว่ามันเป็นสิ่งที่สุดยอดที่สุดของครอบครัวแล้วเราส่งต่อเรื่องศีลธรรมให้ลูก ลูกเราไม่ฆ่าสัตว์ไม่ทำธุรกิจที่เป็นสีดำนะคะแล้วก็รักพระศาสนาสิ่งเหล่านี้มันเริ่มมาจากสิ่งเล็กๆอะค่ะคนอื่นอาจจะมองว่าเล็กๆแต่พี่น้องว่าสำคัญที่สุดเลยค่ะ
อืม ครับสาธุฟังแล้วจริงๆถือว่าเป็นครอบครัวอบอุ่นเป็นครอบครัว่แก้วครอบครัวธรรมกายเลยนะครับทีนี้ครับพี่ดรน้อยขออนุญาตถามคำถามต่อมาว่าแล้วความสุขที่เราได้ฟังธรรมอันนี้เป็นความสุขที่เกิดจากสุตตมยปัญญาแล้วเนาะทีนี้มาถึงจินตมยปัญญาแล้วก็จนกระทั่งภาวนามยปัญญาครับคือปัญญาที่เกิดจากการได้นั่งสมาธิเนี่ยครับโดยเฉพาะความสุข
ใช
ค่ะ
ภายในเนี่ยพี่ดรน้อยได้มีโอกาสสัมผัสอย่างไรบ้างครับอยากให้แชร์ทุกท่านฟังนิดนึงครับ
ความสุขจากการนั่งสมาธินะคะพี่น้อยได้อ่านหนังสือของคุณป้าทวินแต่ก่อนนี้คุณป้าทวินท่านยังมีชีวิตอยู่นะคะแล้วท่านก็ให้หนังสือพี่น้อยนั่งอยู่ในเสาติดกันที่ศาลามุงจากนะคะ
ครับ อื
แล้วท่านก็สอนหลายๆอย่างว่าสุดยอดของทุกๆอย่างอ่ะก็คือเรื่องนั่งสมาธิบางทีพี่น้อยก็จะทำอะไรเยอะโดยที่คิดว่า นั่งสมาธิมันเป็นแค่อะไรล่ะคะส่วนประกอบอ่ะแต่ความจริงแล้วอ่ะนะพอมาเรามาเรียนรู้เรารู้ว่าสมาธิเป็นหลักเลยถ้าเราไม่ได้นั่งสมาธิอ่ะเราไม่มีโอกาสที่จะปรับปรุงตัวเองได้หรือไม่มีโอกาสที่จะทำความดียิ่งๆขึ้นไปได้ค่ะดังนั้นพี่น้อยจึงมุ่งเรื่องนั่งสมาธิมากและเข้าใจตั้งแต่ศาลามุงจากที่นั่งอยู่นะคะว่าหลวงพ่อทั้งสองท่านให้ความสำคัญนะคุณยายให้ความสำคัญกับการนั่งสมาธิอย่างมากเลยนะคะคุณยายท่านก็จะมีหนังสือที่เขียนออกมาเป็นหนังสือของคุณยายเนี่ยเรื่องสมาธิทั้งสิ้นวันไหนที่เรานั่งสมาธิน้อยอุปสรรคก็จะมาแล้วเราก็ใจไม่ใสแก้ปัญหาได้ไม่ดีอันนี้เป็นเรื่องปกติเลยนะคะที่พี่น้อยถือเลยในที่สุดเนี่ยเมื่อเราอ่ะยึดนั่งการนั่งสมาธิเป็นหลักแล้วอ่ะเรื่องอื่นๆจะตามมาเองค่ะนะคะเรื่องศีลเรื่องความงดงามคำพูดหรือการแก้ปัญหามันจะตามมาเองดังนั้นอ่ะพี่น้อยยึดมั่นในการนั่งสมาธิแล้วก็ได้มีโอกาสนะคะโชคดีช่วงหนึ่งของชีวิตได้มีโอกาสที่ให้ครอบครัวเป็นนั่งสมาธิกับคุณป้าใส
อืม
แล้ว
โอ้
อืม
ก็ได้นั่งสมาธิกับท่านด้วยนอกเหนือจากการนั่งที่วัดแล้วนะคะ
สาธุ
ก็เบิกบานมากค่ะชีวิตเรียกว่า เรามีที่พึ่งภายในอะค่ะไม่ว่าจะไปไหนอะเราหลับตาลงข้างในของเราสว่างอะ
อืม
มันมีความสุขอะค่ะ
อืม
อ
อื
ื
ม
ม
ฟังแล้วมีความสุขไปด้วยเลยทีนี้อยากให้พี่ดร.น้อยได้ขยายความนิดนึงครับเพราะว่าด้วยอาชีพหน้าที่การงานอย่างเป็นแอร์โฮสเตสหรือว่าทำงานบริษัทการบินไทยส่วนคุณสามีก็เป็นนักบินด้วยเท่าที่ฟังเนี่ยความสุขทางโลกจากการได้มีโอกาสเที่ยวรอบโลกด้วยแล้วก็ช้อปปิ้ง
ค่ะ
อืม
เนี่ยฮะที่เป็นความสุขทางโลกกับความสุขทาง
อืม
ค่ะ
ธรรมที่เกิดจากการเข้าถึงธรรมภายในเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างครับพี่ดร.น้อยครับ
ก็พี่น้อยขอพูดตรงๆว่าต่างกันมากคือเมื่อเราดูเสื้อผ้าเราไปดูช้อปปิ้งเราไปดูรองเท้าเรามีความสุขกับสิ่งที่เราเห็นเนาะ
ครับ
แล้วเวลาเราได้มาเรามีความสุขเวลาเราเงินเราซื้อได้ถูกไหมคะเรามีความสุขแต่ถ้าเราเงินซื้อไม่ได้อะใจเราจะรู้สึกบกพร่องเราจะรู้สึกว่าทำไมเราไม่ได้สิ่งนี้มันเป็นความขาดอะ
จริง ครับ
ซึ่งเราไม่สามารถซื้อได้ทุกสิ่งที่เราอยากได้หรือเราอยากได้บางอย่างเราไม่ได้อะนะคะอันนี้มันเป็นความขาดในใจแต่ธรรมะเติมเต็มเติมเต็มจริงค่ะคือเมื่อเรานั่งเราหลับตาลงอะนะเราชุ่มฉ่ำเรายิ้มแย้มกับตัวเองเรายิ้มแย้มกับคนรอบข้างอะนะคะแล้วธรรมะของเราสว่างเราจะรู้สึกว่าเราไม่อยากได้อะไรที่จำเป็นที่จะต้องมาเติมอันนี้เป็นเรื่องจริงพิสูจน์ได้ นะพิสูจน์ได้เลยเพราะว่าพี่น้อยเป็นเรียกว่าเป็นคนทางโลก 100% เนาะนะคะแล้วก็มีความผิดหวังความสมหวังสลับกันมาในชีวิตและที่รอดมาได้ต้องใช้คำนี้ที่รอดมาได้อย่างมีความสุขนะคะก็คือเรื่องของธรรมะล้วนๆเลยความสุขภายในพอหลับตาลงนะคะอย่างตอนเช้าพี่น้อยตื่นมาทุกๆวันไม่เคยขาดแล้วจะนั่งหน้าโต๊ะพระนั่งหน้าหลวงปู่นะคะแล้วก็พิจารณาตัวเองก็รู้สึกตัวเองเนี่ยโอด้อยเหลือเกินคือโอ้เราไม่ได้นั่งยาวไม่ได้นั่งเยอะจะเตือนตัวเองอย่างนี้เสมอเลยค่ะแล้วก็เติมตัวเองด้วยการนั่ง
อืม
ในที่สุดนะคะก็เลยรู้ว่าการสอนธรรมะการแนะนำธรรมะเป็นเรื่องดีแล้วก็ได้โอกาสค่ะทั้งสองท่านพี่น้อยได้โอกาสไปแนะนำธรรมะที่จอร์แดนนะคะร่วมกับทีมของแดงรวิวรรณนะคะ
อืม ครับ
ร่วมกับทีมของ หลายๆท่านนะคะ 2-3 ท่านที่ท่านหนึ่งก็มาจากอเมริกานะคะชื่อนันนิดนะคะเก่งมากเลยนะเราแนะนำธรรมะอ่ะโอ้โหมันความสุขในช่วงนั้น5 ปีพี่น้อยบินไปทุกๆเดือนนะบินไปทุกๆเดือนเลยค่ะนะคะเพราะว่าทีมงานก็จะ
อืม
เรียกว่าแนะนำธรรมะในคนในระดับทั่วๆไปค่ะแต่สำหรับเวลาพี่น้อยไปก็จะเข้าไปในคณะทูตนะคะไปที่บ้านเอกอัครราชทูตแล้วท่านก็จะเชิญรัฐมนตรีมานะคะเชิญเศรษฐีจอร์แดนมาแล้วไปสอนกลางทะเลทรายสีชมพูอะไรประมาณนี้เป็นต้นซึ่งเหนื่อย
อืม อืม
นะคะเหนื่อยเพราะว่าทุกอย่างมันต้องการเดินทางนะคะทั่วจอร์แดนแต่ความสุขที่ได้จากการให้อะค่ะคิดดูสิคะเรานำนั่งสมาธิในวันฟูลมูนพระจันทร์เต็มดวงอะคนซึ่งไม่ต้องรู้เรื่องศาสนาพุทธนะคะไม่ต้องรู้เรื่อง
อืม
แบบนี้ของชาวพุทธแต่รู้เรื่องความสุขภายในรู้เรื่องความสว่างเขาเห็นความสว่างเท่ากัน
อืม
แล้วสว่างสวยออกมาน้ำตาไหลกับครูน้อยอ่ะกับพี่น้อยอ่ะบ่อยครั้งมากอ่ะ <laughs> ซึ่ง พี่น้อยนำบางครั้งก็คน100 ถึง 500 คนนะคะในเทศกาลฟูลมูลไม่ว่าจะเป็นทะเลเดดซีหรือบนภูเขาอย่างเงี้ยค่ะ
อืมสาธุ
ความสุขวันนี้เรียกว่าเหนือชั้นเนาะ เหนือชั้นแล้วทำให้พี่น้อยก็เวลากลับมาที่ศูนย์นะคะเราทุกคนเวลานอกเหนือจากการทำกับข้าวทำอะไรร่วมกันแล้วนะทำความสะอาดแล้วทุกคนก็จะนั่งสมาธิกันเพราะเหตุว่าเราก็ต้องดูตัวเรา ให้นั่งให้ได้ดีที่สุดก่อนที่จะไปสอนเขาอะค่ะ
อื
ค่ะอันนี้ก็
อืม
ม
คือความภูมิใจเหลือเกินนะคะเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วค่ะ ไปทุกเดือนค่ะ
โอ้โฮได้ทำหน้าที่แบบเต็มที่เลยนะคะในการแนะนำสมาธิเนี่ยนะคะแล้วมีเคสประทับใจบ้างไหมที่แบบว่าไปเปลี่ยนชีวิตให้เขามีความสุขยิ่งๆขึ้นอย่างเงี้ยค่ะพี่ดรน้อย
อืม
ก็มี 2-3 เคสนะคะคนหนึ่งเป็นชาวฟิลิปปินส์นะคะที่ไปอยู่ในจอร์แดนก็จะเป็นเหมือนกับทำอาชีพบางอย่างเช่นทำเล็บทำผมอะไรเงี้ยเหมือนกับเป็นคนที่ด้อยกว่าคนที่เป็นคน local อ่ะเขาก็ไม่ค่อยมีความสุขเพราะเขาห่างบ้านห่างเมืองนะคะเขามานั่งสมาธิกับน้อยทุกวันค่ะนัดทุกวันเลยนะคะเนี่ยดร.วิชุดาจะต้องมานั่งกับยูแล้วนะมานั่งก็ไม่มีอะไรมากค่ะนั่งกันเนี่ย
ครับ
2-3 คนเนี่ยแล้วเขาก็เห็นดวงสว่างกลับไปอะค่ะนะคะแล้วก็วันหนึ่งก็มาบอกว่าเขาเป็นคริสเตียนนะ
อืม
อืม
แต่เขาเห็นองค์พระ
อืม
อืม
เนี่ยเหมือนที่วางไว้ ในห้องเนี่ยเห็นนะคะซึ่งปกติเราก็จะจัดหลบๆไปนิดนึงนะคะเนี่ยเขาประทับใจหรือว่ามีคนจอร์แดนนะคะที่เกือบจะฆ่าตัวตายแล้วล่ะคือเขามีความกังวลนะคะหลายๆเรื่องกับเรื่องครอบครัวค่ะแล้วชีวิตเขาเปลี่ยนไปมีความสุขเลย
อืม
ซึ่งอันนี้ก็ไม่ใช่กับพี่น้อยคนเดียวทั้งครูผู้สอนทุกๆคนทั้งนันนิดทั้งคุณควินินจากสิงคโปร์ เราอึ้งอะค่ะว่าธรรมะที่เราเห็นเหมือนธรรมดานะคะที่ครูบาอาจารย์สอนเราอะแต่สามารถเปลี่ยนชีวิตคนอะจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะแล้วก็บางบ้านเช่นเขาไปสร้างบ้านบนเขาไว้สวยมากอยากให้ทุกคนเห็นจังเลย
อืม ครับ
นะเขาสร้างไว้แล้วคุณพ่อเสียกระทันหันเขาเลยอุทิศบ้านหลังนี้เป็นที่นั่งสมาธิของเราในวันฟูลมูน
อืม อืม
เราก็จะนำนั่งสมาธิท่ามกลางแสงจันทร์ดวงจันทร์ใหญ่มาก นะคะโอ้เป็นความสุขที่เขาก็เดินมากอดเราแล้วก็ร้องไห้อะค่ะ
ครับ
นะ ส่วนใหญ่เลยปลื้มจริงๆค่ะ
โอ้ ฟังแล้วเราก็ปลื้มตามพี่ดรน้อยไปด้วยเลยนะครับโดยเฉพาะแววตาของพี่น้อยนี่ดูเบิกบานทีเดียว
เวลาเล่าแล้วมันมีความสุขออกมาจากแววตา
จริงรณกรฟังเรารู้สึกมีความสุขเลยนะครับพอได้ฟังผลการปฏิบัติธรรมภายในทีนี้อยากให้พี่ดรน้อยได้แชร์ให้ฟังหน่อยครับเวลาที่ไปที่จอร์แดนอย่างเงี้ยครับที่ตะวันออกกลางเนี่ยมีวิธีการสอนให้เข้าถึงความสุขภายในด้วยวิธียังไงครับคือแค่นึกถึงดวงจันทร์หรืออะไรแบบนี้ไหมครับอยากให้เล่าวิธีการให้ฟังหน่อยครับ
ใช่ค่ะ ตอนในเบื้องต้นนะคะเราก็ต้องให้เขาผ่อนคลายก่อนนะคะก็โดยจะมีการผ่อนคลายด้วยโยคะผ่อนคลายด้วยการออกกำลังกายก่อนพอร่างกายเขารีแลกซ์นะคะ พอลงนั่งนะคะเราก็จะเปิดเพลงบ้างหรือใช้เสียงบรรยายบ้างเนี่ยนะคะแล้วบรรยากาศนะคะอันนี้ต้องยอมรับว่าบรรยากาศบ้านเมืองเขาอะสบายนะไม่มียุงนะคะลม
อืม
อืม
เย็นอยู่บนเขาเป็นต้นอย่างเงี้ยค่ะนะคะพอบอกถึงพระจันทร์ทุกคนเห็นพระจันทร์แล้วทุกคนเวลามาเล่าพระจันทร์ก็ดวงโตมากคือจากในท้องขยายออกมาคุมตัวเขา โอ้โห นะคะคือผลการปฏิบัติธรรมเขาอะเราฟังแล้วมันคุ้มค่ามากๆค่ะแล้วไม่ใช่คนสองคนนะคะเป็นร้อยคนเพราะว่าแฟนคลับที่จอร์แดนอะ
อืม
Facebook ของเรามีคนตามถึง10,000 คน
อืม
อืม
นะคะ ซึ่งความสุขนี้ไม่ต้องพูดถึงว่านับถือศาสนาอะไรเลยไม่จำเป็นเลยค่ะ
อืม
ความเชื่อเอาวางไว้ก่อนเลยนะแต่ความสุขภายในเป็นเรื่องจริงแล้วก็ตรงกลางของเรามีความสว่างจริงมีศูนย์กลางกายจริง เท่านี้เองค่ะนะคะและที่สำคัญคืออัธยาศัยการดูแลค่ะการปฏิสันถานของน้องๆเราอันนี้ต้องยอมรับว่าน้องๆเราได้รับการอบรมนะทั้งอุบาสกอุบาสิกาจากที่วัดเนี่ยเหนือชั้นซึ่งพี่น้อยเองยอมรับเลยว่าเขาเหนื่อยมากบางทีพี่น้อยตื่นมาตี 2ก็ยังทำรายชื่ออยู่ยังทำกับข้าวอยู่ทั้งๆที่เขาก็ไม่ได้ทานกับข้าวเย็นเขาถือศีลแปด
อืม
โอ้โหแต่ทรหดมากค่ะนะยังทำโคมไฟอยู่อะไรเงี้ยพี่น้อยกลับไปนอนอีกรอบนึงยังไม่นอนกันอันนี้ต้องยอมรับว่าทุกอย่างเป็นองค์ประกอบแล้วทำงานเป็นทีมไงฮะ เนาะทำงานเป็นทีมเพราะฉะนั้นก็คือเราไม่ได้ทำงานคนเดียวอ่ะใครถนัดอะไรก็ทำอย่างนั้นแล้วออกมาเป็นทีมที่ทีม
อืม
makes perfect อะค่ะ
อืม
อันนี้ต้องยอมรับเลยว่าหมู่คณะทำให้สำเร็จ ไม่ใช่พี่หรือไม่ใช่ใครคนเดียวแน่นอน
โอ้โฮมาฟังเรื่องราวที่ประทับใจแบบนี้นะคะ ต้องบอกว่าเรื่องราวของพี่ดรน้อยเนี่ยยังมีอีกมากมายเลยนะ
ครับ
มาฟังกันว่าโอ้โฮมีความสุขแบบนี้แล้วแต่นะคะ เมื่อได้เรียนรู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต มันก็มีเหตุการณ์พลิกผัน
อืม
เนาะที่ทำให้ได้พิสูจน์ด้วยว่าโอ้โฮอานุภาพของพระรัตนตรัยเนี่ยไม่มีประมาณจริงๆ ในช่วงหน้านะเราจะมาติดตามเรื่องราวของการหายป่วยอย่างเป็นอัศจรรย์นะคะของพี่ดรน้อยนะคะ
ครับ
ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
สักครู่ครับ